กูตอดยาด้วยทีม อันนี้เอาดูดเลือดไป อันเล็กเอาอะไรกันไปเจ้า เอ้ย อันเชื่อนิมบัส นิมบัสคัก มามามา It's time มา It's time มา โอ้ยเฮียฟาร์มโคตรเร็ว what the hell แม่งฟาร์มเร็วมากแบบ execute ของ W มันแบบ what the hell what the heck อะดูดิ อุ้ย ฟาร์มเร็วไปเปล่าคุณพี่ ไม่กูเล่นป่าตัวเฮียอะไรก็ฟาร์มเร็วตลอดเลย หรือมันมันมันฟาร์มเร็วอย่างนี้อยู่แล้ววะ แต่แบบไอ้เฮียผมแค่ไม่เล่นป่าวะ มันรู้สึกว่ามันฟาร์มเร็วอะนี่ไงกูไม่อัพด้วยอีอะ วับวับ ปับบึบ จุบสามร้อยสามสิบคือไอ้ที่มันติดคีย์คือมันดูดจนแบบสายมันแบบมันดูดแล้วมันต้องซวบช็อตสุดท้ายไงไอ้ซวบช็อตสุดท้ายแหละมันเป็นช็อตที่มันเป็นช็อตที่แบบแรงตามเลือดที่หายไปของอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะฮิวเราด้วยความแปลกเต็มไปหมดอุ้ยเฮียลืมฟาร์มต่อโทษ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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วูบ โหฟิตมันเอาปูล่างอะดิ ไม่รู้มันเอาปูล่างหรือมันเอาบูก่อนมันถ้ามันมันปกติมันต้องเอาเอาปูก่อนนะแล้วค่อยเอาบู เรียบร้อยกูเหงาเลย โหไปทำเวทก็ไม่ได้อีกเนาะ หรือผมจะเป็นคนที่ ไอ้นี่พอละ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
โอ้โหกูมีปัญหาแล้ววะกูตายแล้ววะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ น่าเดินผ่านบอร์ดมานะแม่งมาแบบไอ้เหี้ยทางดงอ่ะ โอ้น่าเศร้าจริงๆชีวิต ไม่เป็นไรทุกคน อุ้ย ตายแล้วกูตายแล้ววะ
No, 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 no.
อ่านตายสองครั้งเพราะอ่านพยายามจะเดินเข้าป่าอีกฝั่งอ่ะจริงๆถ้าอ่านไม่สนแล้วอ่านไม่เดินเข้าป่าอีกฝั่งเลยคือแบบอ่านไม่ตายแน่นอนโอ้โหแม่งออกเมใจด้วยเหี้ยนี่เดี๋ยวกูซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวกูซื้อเหมือนกันจริง เจอกันทีม กูฟาร์มตลอดชีวิต แก๊งบน เว็บดีอยู่อ่านว่า หมอกาน่าเดินมาหากูไหมนี่ Oh no ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันคิวแฟตติดป่ะสรุป เชี่ยอยากตายวะ นั่นเป็นเกมฟิดเดิลที่แย่มากเลยวะฮันพูดตรงๆนั่นเป็นเกมฟิดเดิลที่เหี้ยมากของอัน ไม่เป็นไรเราจะค่อยกลับมา เราจะค่อยกลับมาทุกคน ทีม กูฆ่ากูฆ่ากูฆ่า จวบโอ้ โอ้คืนเล็กน้อยโอเคได้ช็อตฟินเลยกู ดูตัวฟีบเลย อะไรนะข้างบน เฮียเมื่อกี้มันติดปะวะอันนี้อันเออเดี๋ยวอันต้องแบบอันต้องไปนี่ replay ดูให้ได้เลยว่ามันติดไหม
No! God, please, no!
อืม จุบจับจุบจับจุบจับ รอเลย อยากเล่นนะจ๊ะ อุ้ยไอ้เหี้ย บูมพี่เชื่อ กูชึกขอหลุด ไม่ไหวแล้ว เฮีย ไปฟาร์มบูก่อนเฮียนี่ทะลึ่งจะมาฟาร์มบูกู ได้ไหม โอ้มันยากเย็นจังวะเกม อะไร อุ้ยโทษโอ้อ่านเลย ถ้ามันไม่ตายมันจะเป็นความผิดของผมเองตายเถอะ เฟียปิ้วโอเค เพื่อนเคียป้อมมันได้ยากจังวะ what the hell กูเฟียเอ้ยกูใบ ฆ่ามัน ปิ้ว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  เฮ้ย อ้าวมั่วเหรอ เฟียโอเคกูปาก โอ้สามพันเด้อเงินเงินเยอะโคตรแอตแทกบาลอนแต่พวกมึงอยู่ไหนเฮ้ยมาดิไปเอาไปเอานู่นไป ไปเอาไปเอานู่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอง พี่ตอนย่าด้วยเทม ไปละ อืมกูผีผีเฮี้ยนไอ้เฮี้ย อืมกูผีเฮี้ยนกูเดินแบบไม่ถอยอ่ะไอสัตว์ โดนกูไททันวิปริต โอ้โหไอ้เฮี้ยเปิดอย่างสวยไม่มีเพื่อนสักคน ช็อตช็อตปาฏิหาริย์มาแล้วเหรอ ปาฏิหาริย์มีจริงไหมครับ หรือเป็นแค่คำพูด กูไม่รู้อะ กูฆ่าหมด <laughs> ชวกอุ้ยเย้ยแม่งเมื่อกี้ฟันไกลไหมมันเห็นอันนะแต่มันไม่สามารถหยุดความชิบหายได้ <laughs> โอ้ อยากไปดันอะแต่แบบตัวผมเล่นกลางเลนแม่งกากอะต้องมาเล่นในป่าเดี๋ยว มาตีเฮ้อะไอ้เหี้ยเราจะได้ทำเหี้ยอะไรก็ทำไงแบบง่ายๆอะ you know โอเคเนี่ยบัฟนี่แหละ Hi YouTube <laughs> อยู่ที่คนเล่นครับมันจะโกงไม่โกงอ่ะเฮ้ย ผมบอกแล้วตัว เอ พี อ่ะมันเป็นสิ่งของผมอยู่แล้ว มาดิไอ้เหี้ย อุ้ย กูเอา โอ้ยกูตาย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วมึงมีเอลเดอร์มึงเล่นหน่อยเฮ้ยไอ้ เอ ดี ไอ้สัตว์เหี้ยเลือดเต็ม กูตายอุ้ยไม่ได้ล่ะกูมีโล่ไงเหี้ยเอ็นแล้ว สัตว์ส้นตีน แม่งมีทั้งเอลเดอร์มีทั้งบารอน เอ ดี กู ไอ้เหี้ยยืนกำดาบอยู่นั่นน่ะเลือดเต็มมานาเต็มโอ้ come on ใครไม่รู้จักแซนคิงนี่แบบ man ตายสองตัวที่ไหนบ้างครับ บูอีกฝั่งกับไก่อีกฝั่งเฮียกูโดนล้อมจับยับเลย ไอ้สัส โอ้ฟินว่ะอตินี่แบบ